สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้จะพาไปดูมังกรนกกระจอกนกกระจิบนกกระจาบกันนะครับ คือมันอ่อนมากจนแบบ ไม่รู้จะบรรยายยังไงนะครับเล่นเลยแล้วกันเพราะว่ารีบเดี๋ยวมังกรตายนะครับ โอเคเช็คเสียงก่อนเดี๋ยวพลาดอีก นั่นไงไม่ใช่นี่กราฟิก อันนี้อัปเดตมาโดนหลอกมาคราวที่แล้วนะครับ อันนี้นะครับด้านหลังเนาะตำแหน่งหลังเนี่ยใช้จูปี้นะครับตัวทำ damage หรือตัวอะไรก็ได้ที่คุณคิดว่าแรงสุดเนาะเช่น เขานิยมอะไรล่ะเซอินนะครับแต่ว่ามังกรนกกระจอกเนี่ยมัน ไม่ต้องซีเรียสมากนะครับ ตัวที่เสริมมาก็คือคารอนนะครับจำเป็นมากเลยคือเอามาการ stun นะครับตอนโฉบเนี่ยทำ stun ได้นะครับ แล้วก็ เวลิก้า นะครับเวลิก้ามากันเวท 50% นะครับช่วยให้อึดขึ้นนะครับ ไอรีนถ้ามีนะครับไม่มีก็ไม่เป็นไรวิกตอเรียก็ได้หรือไม่มีก็ไม่ต้องใช้หรอกนะครับ ก็มาเพิ่ม damage ให้จูปี้ยิงแรงนะครับ อีวานใส่มาเอาอึดอย่างเดียวนะครับใส่มาเอา passive บวก defense 50% จะได้อึดๆเนาะไม่ต้องห่วงนะครับแล้วเดี๋ยวมังกรนกกระจอกมันก็ตายไปเองนะครับ เสียชื่อมังกรแดงเกาหลีหมดนะครับมังกรเกาหลีเลือด 500,000 นะ โฉบไม่กี่ทีเราก็ล้มหมดแล้ว นี่หากปากกาเซียนสุดๆนะครับ ขนาดกลุ่มอื่นแล้วจะต้องทำอะไร เปิดลิงก์ตั้ง รับชื่อรับอะไรเนี่ยคือทุกคนเกรงว่ามังกรโหดแน่นอนนะครับ โดนงี้ไปอึ้งกันหมด เป็นลบเป็นลิสอะไรไม่ต้องหาครับไปหาสุ่มๆเอาคนที่ สุ่มเจอปลาก้อนหินเจอนี่แหละใครก็ได้นะครับ เอาคนเก่งๆมาไว้โดนแย่งฆ่าหมดนะครับ อย่างนี้เป็นต้นเนาะ
買いどころね。
นะครับ
ですよね。
เนื่องจากสังหารมังกรเสร็จไปตัวแล้ว นะครับ งั้นแค่นี้ก่อนแล้วกันเดี๋ยวผมไปตีตัวที่2แล้ว ค่อยว่ากันนะครับแค่นี้ครับสวัสดีครับ